เช็คหัวใจจากปลายจมูก การแพทย์ตะวันออกเนี่ยสอนให้รู้จักการสังเกตที่ปลายจมูกของตัวเอง ซึ่งก็จะไปสะท้อนกับหัวใจ โดยให้เราส่องกระจกดู ถ้าหากว่าใบหน้าบวม มีสีแดงบนใบหน้าโดยเฉพาะปลายจมูกเนี่ยแสดงว่ามีอาการผิดปกติของโรคหัวใจแฝงอยู่ ถ้าหน้าบวมแสดงว่าหัวใจภายในบวมขยายตัว ใบหน้าสีแดงแสดงว่าความดันเลือดสูง เพราะว่าเส้นเลือดขยายตัว รวมไปถึงเส้นเลือดฝอยบริเวณใบหน้าก็ขยายตัว แต่ถ้าหากเป็นสีแดงหรือว่าสีชมพูอมม่วงเนี่ยปรากฏชัดเลยบนปลายจมูก แสดงว่าความดันสูงแล้วได้กลายเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแอ สูญเสียความยืดหยุ่น ถ้าปลายจมูกมันแสดงว่าเรากินอาหารไขมันที่ย่อยยาก ร่างกายมีไขมันส่วนเกินในเลือดสูง ก็จะไปทำให้เส้นเลือดแข็งตัว หรือว่ามีไขมันมากเกินในระบบเลือด จนเกิดการจับตัวไปหุ้มบริเวณยอดเนื้อเยื่อหัวใจทำให้ขั้วหัวใจแล้วก็เส้นเลือดเนี่ยขาดความยืดหยุ่น หัวใจต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นในการที่จะส่งเลือดไปเลี้ยงร่างกายเท่าเดิม อีกสาเหตุหนึ่งก็คือการขยายตัวจากการใช้แอลกอฮอล์จากการดื่มสุรา การกินน้ำตาล น้ำผลไม้ เครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็ยาเคมีต่างๆเนี่ยก็ทำให้หัวใจบวมพองโตมากขึ้น แล้วก็นำไปสู่อาการหัวใจวายได้ค่ะ